แม่ลูกลูกแม่ยังดีตัวนี่ แม่ลูกลูกแม่มาไทยทำให้ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่นำบ้านแม่ลูกลูกแม่ ไอ้แม่เพิ่นบ่แม่น135 30 37 38ด้วยตินี่ แม่สูง135บวก35บวกควายลูกจักโตแล้วครับนี่
นี่ลูกที่สี่ครับ
ลูกตัวที่สี่ติดแม่ ลูกแม่อย่างดี อยู่บ้านสำโรง แม่ลูกจักบาทก็พอ
27,000ห้อง
27,000 บาทห้องไว้ซื้อเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่นี่
09 062
062
193
193
4934
4934 พญาชูสินเอาโชคๆกันมาเด้อพอเด้อ โชคๆกันมัน พญาชูสินนั่นเนาะว่า จักบาทแล้วครับนี่ ฮะ ฮะ 17,000ท้องว่าง 17,000 บาทพะนะเราห้องไว้ ต่อรองได้ ราคาหยังก็ได้ราคาไปเลี้ยงราคาไปเนื้อก็ได้ 17,000 เนาะเอาฝากเบอร์โทรนั่นนี่ เดี๋ยวใส่ซ้ำสูงนี่บ่มีเบอร์โทรยักเกีย เฮ้ยเนาะ มาเบิ่งโคมแม่ลูก
ถือแพงบ่เจ้าว่า
ซื้อไปแล้วนี่บ่ซื้อสิให้เราขายทางโทรศัพท์เด้นี่พูดล่ะ ต่อลูกแม่อย่างดีติครับนี่ อ๋อลูกแม่อย่างดีแม่ดอน
ดอกจากเมียแล้วมันมาก
แม่ดอนลูกดำลูกแม่อย่างดี แม่ดอนลูกดำอย่างดีจักบาทละป้านี่
ว่า7,500 17,500
17,500ว่าติครับแม่ลูกลูกแม่อย่างดีควายลูกแรกลูกสองที่เข้าท้องนั่น
ถ้าไปแล้ว
17ถ้าไปแล้ว 17,500 เนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะค่าแม่
083
083
599
599
5653
5653ขายแม่เราบ่เอาขายแม่เราออกก็จังบอกเพิ่นในเด้อว่าขายแล้ว
แล้วก็หาเพิ่นบ่เอา
ครับผมครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ เป็นกำลังต่อกันอยู่ครับ